สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะหลายคนบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายเราจำเป็นต้องได้ทานเข้าไปให้เพียงพอไหม เอาอย่างนี้ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะ มันจะไปยับยั้งแล้วก็ชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายของเรา ซึ่งปฏิกิริยานี้ทำให้ร่างกายพอมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วร่างกายจะเกิดการอักเสบเกิดความเสื่อม ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนแอปเปิลวางทิ้งไว้ทำไมมันดำๆอ่ะเหมือนเหล็กวางไว้ทำไมมันมีสนิมเกิดขึ้นมา น้ำมันวางทิ้งไว้ทำไมมันหืน เหมือนกันค่ะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันมันเป็นปฏิกิริยาที่ ทำให้ สมมุติว่าในร่างเซลล์ในร่างกายเรานะ มีอะตอมโมเลกุลเนี่ยพอมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันเหมือนไปดึงอิเล็กตรอนออกมาทำให้เซลล์นั้นไม่เสถียรเซลล์นั้นก็ต้องไปแย่งของเพื่อนแย่งของเพื่อนกลายเป็นขยายเป็นวงกว้าง เหมือนเก้าอี้นั่ง4ตัว4ขาเก้าอี้มี4ขานั่งแล้วเสถียรคุณหักไปขาหนึ่งอ่ะมันก็จะล้มๆมันก็ไปพิงข้างๆข้างๆกระโดนหักต่อพิงพิงพิงก็เป็นขยายเป็นวงกว้าง เกิดการอักเสบในร่างกาย เกิดโรคต่างๆ ตามมาเกิดการแก่การเสื่อมของเซลล์ก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะซึ่งร่างกายเราก็มีตัวสู้นะ มีตัวต้าน คือก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาได้เองก็คือพวกกลูตาไทโอนจากตับเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมา สู้กับปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ร่างกายเราทำให้เกิด free radical คือร่างกายเราฉลาดอ่ะ มีการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาที่มันเป็นการเสื่อม มันก็จะมีสร้างสารต้าน แล้วทำการเราหายใจเราย่อยอาหาร เราอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ จะเกิดความเสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เหมือนเราใส่ขยะไปโรงงานเผาขยะ ถึงจะเผาให้ขยะหายไปแต่มันก็มีควัน ก็เกิดการอักเสบในร่างกายเหมือนกันค่ะ งั้นการที่การสร้างพลังงานของร่างกายเราก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันก็เกิดมี free radical เกิดขึ้น ร่างกายแล้วก็ฉลาดก็สร้างสารกลูตาไทโอน สร้างสาร SOD เขาเรียกว่า superoxide dismutase มากำจัดสารพวกนั้นมันก็ balance กัน คุณก็ healthy แข็งแรงดี แต่ถ้าอะไรก็ได้ที่ทำให้อายุมากขึ้น สร้างพวกกลูตาไทโอน ตับทำงานไม่ดี ได้น้อยลงแล้ว แล้วแถมคุณสร้างสารต้านสารอนุมูลอิสระ free radical เยอะมาก คุณไม่หลับไม่นอนเขาเรียกภาวะอะไรบ้างเครียดเยอะๆ ออกกำลังกายหนักๆกินอาหารแบบมากๆ ท้นๆเลย มีสารต้าน มีแบบกัดเผากันระบบเผากันตลอดทั้งวี่ทั้งวันอ้วนอะไรต่างๆ เนี้ยกินอะไรล่ะหรือไปโดนข้างนอกอ่ะควันนี่คือร่างกายเราสร้างเองก็จากระบบเผาผลาญนะแต่จากข้างนอกก็รับมาอีกอ่ะจะฝุ่น PM จะควันรถจะยาฆ่าแมลงจะบางคนจะสูบบุหรี่อีกโอ้โหรับสารพิษเข้าไปเต็มๆใช่ไหมคะพวกนี้ค่ะมันทำให้เกิด free radical ในร่างกายสูงกว่าที่ร่างกายจะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมาสู้มันได้ หรือกินอาหารยุคนี้เป็นอาหาร junk food อาหารแปรรูปใส่สารปรุงแต่งน้ำตาลสูงๆอาหารปิ้งย่างโอ้โหไอ้ไม่ไหม้เกรียมๆมีไฮโดรคาร์บอนเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะหรือติดเชื้อยุคใหม่ๆเชื้อโรคเยอะแยะป่วยร่างกายเซลล์เราเสื่อมไปมีการ ก็คือทำให้เกิด free radical การอักเสบในร่างกายสูง แล้วสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมาไม่พอ มันก็ทำให้เกิดการเสื่อมของเซลล์เสื่อมอะไรบ้างล่ะ ตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกันเลยค่ะ ภูมิคุ้มกันคุณก็ drop ลง ผิวคุณก็เหี่ยว ก็แก่มีริ้วรอย เกิดความชราขึ้นมาว่าง่ายๆ สมองก็เป็นสมองชราค่ะ คิดไม่โปร่ง หัวไม่โปร่ง เป็นอัลไซเมอร์ เป็น dementia คือความจำลดลง พาร์กินสันตะกันเต็มสมองก็นี่คือเกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมองทั้งนั้นเลยนะคะ ดวงตาก็ตาเป็นต้อต่างๆ ก็เกิดจากความเสื่อมของตา หรือแม้แต่จอประสาทตาเสื่อมจะมีแม้ในเด็ก 5 ขวบจอประสาทตามันไม่ใช่ มันเป็นการที่เสื่อมที่จากคุณไปใช้เยอะๆ แสง UV เข้ามากระตุ้นสูบบุหรี่ความเครียดอดนอนออกกำลังกายไตรกีฬาหนักๆ กินปิ้งย่างอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วคุณก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระมันไม่เพียงพอ โรคหลอดเลือดก็หลอดเลือด ไขมันสูง ความดันสูง LDL สูง พวกนี้ค่ะก็ทำให้เกิดหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจมีหมดเลย กลุ่มโรค NCD นี่คือเกิดการอักเสบในร่างกายหมดเลยนะ เบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนโรคเกาต์ แม้แต่มะเร็งค่ะ มะเร็งก็คือภูมิคุ้มกันคุณ drop ลง เซลล์แบ่งตัวผิดปกติไม่มีมาเก็บกินเลยใช่ไหมมะเร็งมันเกิดจากแค่ว่าร่างกายเราเนี่ยมีสารพิษเข้าไปเยอะระบบภูมิคุ้มกันสารดีๆสารต้านอนุมูลอิสระคุณน้อยมันไม่ balance กันก็เกิดการอักเสบก็เซลล์ก็แบ่งตัวผิดปกติกันไปลามกันเข้าไปไม่มีตัวภูมิคุ้มกันมาเก็บกินเลยเนี่ยค่ะงั้นสารต้านอนุมูลอิสระจำเป็นกับร่างกายเรามากๆโรคทุกโรคเนี่ยคือคุณไม่พออะว่าง่ายๆคุณสารต้านอนุมูลอิสระคุณไม่พอ แล้วสารต้านอนุมูลอิสระได้จากอะไรบ้างคะ มันไม่ได้มีในพวกแบบว่าเบเกอรี่คุกกี้เค้กอย่างนั้นนะอันนั้นเป็นตัวทำให้เกิดการอักเสบเลยมันคือในพืชผักผลไม้คุณกินผักกินผลไม้กินธัญพืชกิน มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยค่ะแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะไอ้ที่เด่นๆชัดๆที่สูงหมอก็พูดมาทุกๆคลิปมาเช่นอะไรบ้างล่ะพวกเบอร์รี่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สารต้านอนุมูลอิสระสูงชาเขียวอย่างเงี้ยให้กินมันมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วอะไรแคทชิซิน EGCG ต่างๆเป็น antioxidant พวกนี้ค่ะนี่ก็สูงหรือชากลุ่มไฮบิสคัสอ่ะชาดอกชบาชาดอกที่มันแดงๆอ่ะดอกกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงกระเทียมพวกกลุ่ม มันจะมีกลุ่ม หัวบนดินกับหัวใต้ดินใช่ไหม ก็กลุ่ม Allium กับกลุ่ม cruciferous อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกกระเทียมพวกหอมหอมใหญ่หอมแดงพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงบรอกโคลีกะหล่ำผลไม้ที่มันตระกูล citrus เปรี้ยวๆมะนาวส้มอะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงมะเขือเทศแครอท จะเป็น องุ่นองุ่นเนี่ยดีเลยมีทั้งสาร resveratrol มีเปลือกองุ่นแดงทับทิมพวกนี้ค่ะคือมันไม่ได้เท่ากับผลไม้หลากหลายผักหลากหลายไม่ได้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเท่ากันและคนละแบบกันด้วยงั้นกินให้หลากหลายแล้วถ้าเกิดอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระสูงๆก็เลือกที่หมอพูดมาเมื่อกี้กินพวกนั้นซึ่งหมอก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะว่าตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไร อะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่าคนเราเนี่ยควรกินสารต้านอนุมูลอิสระเท่าไหร่หรอให้พอต่อวันเนี่ยเขาก็จะมีการศึกษามาค่ะว่าร่างกายเนี่ยต้องได้ประมาณ 8,000 ถึง 11,000 ORAC ORAC ก็ย่อมาจาก Oxygen Radical Absorbance Capacity ก็คือการจับไออิเล็กตรอนที่มันสาร free radical แล้วพวกนี้มันไปจับพอคุณได้ 8,000 ถึง 11,000 คุณจะเพียงพอในการสู้เนี่ยกับร่างกายในแต่ละวัน แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณอย่าปล่อยให้ชีวิตฉันเครียดเครียดตลอดไม่หลับไม่นอน ออกกำลังกายไตรกีฬาให้มันเซลล์มันเสื่อมออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต้องออกค่ะ แต่ออกทางสายกลางอย่าออกจนมันเหนื่อยหนักไปไม่พักร่างกายบ้างเลย อันนั้นก็ไม่ได้ค่ะ เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันสูง สารพวก free radical ในร่างกายสูงมาก แล้วบางคนก็บอกว่า อ้าวหมอเขาบอกวิตามิน A เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน C วิตามิน E อะไรอย่างเงี้ยไปหาซื้อมาทานเป็นเม็ดๆได้ไหม การศึกษาเขาชัดเจนนะเขาบอกเป็นพวก isolate นะพวกที่แยกเป็นวิตามินเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยจะต่างกับการกินพืชผัก คุณต้องการกินส้มให้ได้วิตามินซีแล้วคุณไปซื้อวิตามินซีทานต่างกันเลยค่ะ เขาบอกว่าการที่คุณกินวิตามินพวกนั้นน่ะให้กินเฉพาะคนที่มันแบบมันเป็นโรคอ่ะ เช่นคุณเป็นแบบเฮ้ยลักกระปิดลักกระเปิดเลือดออกตามไรฟันขาดวิตามินซีชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นคุณก็เอาวิตามินซีเสริม แต่ถ้าทั่วไปแล้วไม่ได้อยากให้เสริมเป็นแบบเม็ดๆเป็น isolated แบบเป็นชนิดนั้น เพราะว่ามันต้องการ synergistic มันต้องการองค์รวมองค์ประกอบร่วมๆกัน คุณกินส้มทั้งลูก กินองุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปสกัดมาเป็นสารสกัดนะคะ ซึ่งการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณกินพวกสารสกัดเป็นเม็ดๆมากๆเนี่ย เช่นแม้แต่การศึกษาเขากินวิตามิน A สูง แล้วคนที่สูบบุหรี่จะเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ควรที่จะไปซื้อเสริมมาเป็นวิตามิน A เสริม วิตามิน C เสริมเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กินเป็นแบบอาหารธรรมชาติจะได้ภาวะต้านอนุมูลอิสระได้เท่ากับ ที่ร่างต้องการที่เขามาคิดว่าได้ 8,000 ถึง 11,000 ORAC เนี่ยคุณก็ต้องกินจากธรรมชาติ หรือที่หยวนหยวนได้เขาบอกงั้นผงผักไหวไหมคะหมอ การศึกษานะเขาบอกว่า ผงผักเนี่ยคือทานผักไม่ได้จริงๆ แล้วทานเป็นผงผักเช่น คุณ เบอร์รี่ทานเบอร์รี่ไม่ได้จริงๆเอามาเป็นผงเบอร์รี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็น freeze dry และสกัดใช่ไหมมันก็จะแบบว่า ยังได้วิตามินยังได้แร่ธาตุยังได้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ถามว่าวิตามินจะสูงเท่ากับสดไหมกินเบอร์รี่สดวิตามินซีก็ยังสูงกว่ามาเบอร์รี่อย่างนั้นมันโดน freeze dry ใช่ไหมแต่มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ dry ด้วยแบบไม่ใช่ร้อนอะไรอย่างนั้นมันก็ อย่างน้อยก็ยังได้แร่ธาตุอยู่ได้สารต้านอนุมูลอิสระอยู่วิตามินอาจจะน้อยลงบ้าง มันยังดีกว่ามาสกัดเป็นเม็ดเป็นวิตามินซีเลยเป็นวิตามิน A เลยอย่างนี้ค่ะ ซึ่งการศึกษาก็ชัดเจนเลยนะเขาบอกว่าถ้าให้กินไอ้พวกกินเป็นแบบเม็ดแท็บเล็ตไม่ได้ช่วยลดการเกิดโรคแต่กินพวกผงผักต่างๆเนี่ยกินผักแคลหากินไม่ได้ทุกวันอ่ะกินผงผักแคลกินเบอร์รี่กินข้าวบาเล่กินไม่ได้ทุกวันกินผงข้าวบาเล่อะไรอย่างเงี้ยมันยังได้ประโยชน์ค่ะยังได้เพราะว่ามันการสกัดออกมาเป็นผง freeze dry มันไม่ใช่ว่าสกัดออกมาเป็นเม็ดๆเป็นแบบ isolated ไปเลย เป็นแบ่งเป็นเดี่ยวๆไปเลยนะคะ หมอไม่แนะนำอย่างนั้นนะ ซึ่งจะให้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยให้พอเนี่ยเขาให้กินผัก5 portion ผลไม้5 portion อันนี้ค่ะจะพอต่อวันก็คือประมาณขั้นต่ำต้อง10 portion น่ะคุณได้ประมาณนี้แล้วคุณจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอ คุณจะลดการเกิดโรคต่างๆ ลดความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ แต่การศึกษาในทั้งโลกเลยเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่า 80% ค่ะ คนเรากินสารต้านอนุมูลอิสระไม่พอ ก็งั้นทุกคนช่วยเพิ่มผักผลไม้กินผักผลไม้ธัญพืชต่างๆข้าวโอ๊ตข้าวอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังมีสารต่างๆอยู่ต่างๆข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารแดงๆอยู่ทับทิมองุ่นหาพวกนี้ทานเลยค่ะถ้าไม่ได้จริงๆก็เป็นผักที่เขา freeze มาก็ได้เป็นผัก freeze หรือจะเป็นปลาปั่นอะไรเลยให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอคือให้เพิ่มเข้าไป ในมื้ออาหารเดี๋ยวนี้คนเราได้สารต้านอนุมูลอิสระไม่เพียงพอค่ะเพราะกินกะเพราไก่ไก่ดาวกินข้าวเหนียวหมูปิ้งซึ่งได้ไม่พอเลยนะคะ ซึ่งถ้าคนถามบอกว่า ยังไง ถ้าอยากจะให้พอจริงๆจะหาสารต้านอนุมูลอิสระที่ไหนก็พวกผงผักต่างๆเลยแต่ที่ของหมอในออกซิไฟเบอร์ของหมอเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเท่ากับครึ่งหนึ่งของต้องการของแต่ละวันแล้วนะคือ DASH Diet เนี่ยที่การศึกษาคือเขาบอกว่าDASH Diet เป็นกลุ่มเป็นเรียกว่าการกินอาหารที่จะลดการเกิดโรคต่างๆเป็น healthy ที่สุดประมาณนี้ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มการทานอาหารที่ healthy มากๆสำหรับคนรักสุขภาพเขาบอกว่าจะให้กิน ผัก5 portion ผลไม้5 portion แล้วก็พวกถั่วๆพวกนี้เพื่อจะได้สารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอต่อวันคือประมาณ 8,000 ถึง 11,000 ORAC ซึ่งที่ไอออกซิไฟเบอร์ของหมอเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะหมอรับมาจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นผงนะคะเป็นผักผงที่เขาเอามาสกัดรวมกันแล้วเลือกชนิดที่สารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเลยซึ่งมันมีถึง22ชนิดมีตั้งแต่บิลเบอร์รี่กลุ่มเบอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่ blackcurrant กะหล่ำบรอกโคลีกระเทียมหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่ม citrus fruit กลุ่มองุ่นกลุ่มแครอทกลุ่มอะไรที่มันเยอะๆเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆแต่มันเป็นสดไม่ได้ถ้าเรากินได้สดก็กินองุ่นไปเลยค่ะกินเบอร์รี่กินอะไรสดไปเลยค่ะกิน asparagus หน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างนั้นไปเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเขาก็สกัดเป็นผงเป็น freeze dry เป็นผงแล้วก็ใน1ซองเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายต้องการแล้วอะแล้วคุณก็ไปกินอาหารอื่นๆอีกด้วยเนี่ยนะคะหมอจะมาพูดว่าคุณต้องพยายามหาสารต้านอนุมูลอิสระให้พอถ้าอยากจะ พอก็หลายๆอย่างอะเพราะคนเฉลี่ยแล้ว 80% ของทั้งโลกไม่พอเพราะกินอาหารกันแบบได้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วกินเป็นเม็ดแท็บเล็ตไม่แนะนำที่จะมาซื้อเป็นวิตามินซีเม็ด วิตามิน E เม็ดวิตามิน A เม็ดอันตรายด้วยซ้ำให้ถ้าเกิดว่ามันนั่นกินอาหารจากธรรมชาติถ้าไม่ธรรมชาติจริงเป็นผักผงหรือเป็นออกซิไฟเบอร์อย่างนี้เลยก็ได้เท่ากับครึ่งหนึ่งแล้วแถมได้ไฟเบอร์เท่ากับ20กรัมต่อวันนะซึ่งคนเราขาดไฟเบอร์มากค่ะโดยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณสัก 13 ถึง 15 กรัมต่อวันโรคต่างๆถึงถามหาเพราะไฟเบอร์มันลดมันกวาดลำไส้มันลดการเกิดโรคต่างๆลดการดูดซึมสารพิษใช่ไหมถ้าคุณกินไฟเบอร์สูงนี่ไขมันเบาหวานต่างๆไม่ถามหาไฟเบอร์ต้องการประมาณสัก30 กรัม 25-30 กรัมถ้าในออกซิไฟเบอร์1ซองคุณได้ไฟเบอร์ไปแล้วค่ะ20สารต้านอนุมูลอิสระคุณได้ซึ่งที่หมอรับมาจากฝรั่งเศสเนี่ยหมอต้องเช็คเลยนะต้องเป็น food grade ต้องเป็นแบบว่า good manufacturing การผลิตที่มันปลอดภัยเนี่ยเขาผ่าน good manufacturing มี food safety มี safety hazard ต้องเช็คหมดค่ะเพราะผักพวกนั้นเรามั่นใจแค่ไหนเราก็ต้องผ่านเพราะของฝรั่งเศสนี่เขาแบบมีตรายืนยันเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น food safety hazard อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนมวัวไม่มีกลูเตนไม่มีไขมันไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล ก็คือเหมือนเราได้แต่สารต้านอนุมูลอิสระดีๆเข้าไปครึ่งหนึ่งของร่างกายและได้ไฟเบอร์เข้าไปอีก20 กรัมแต่ถ้าทุกอย่างดีที่สุดเลยอ่ะคือกินพืชผักธรรมชาติกินได้กินเลยแต่แค่ว่าหมอรู้ว่ายุคนี้มันกินกันไม่ถึงเราเร่งรีบเราทำ IF เราสารไม่พอเราอาจจะออกซิไฟเบอร์วันละซองเนี่ยหมอว่าโอเคแล้วค่ะแล้วกินร่วมด้วยกับอาหารทั่วไปพอได้ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระและได้ทั้งไฟเบอร์นะคะก็มาฝากบอกเอาไว้เพื่อนๆไว้ว่า สารต้านอนุมูลอิสระจำเป็นหาทานเลยค่ะแต่เป็นจากธรรมชาติหรือเป็นผงก็ยังพอไหวอย่าทานเป็นเม็ดเลยใครสนใจออกซิไฟเบอร์ก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะติดตามกันในคลิปต่อๆไปค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ